ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม นายนิติพงศ์มอนตะพุนะครับ นักศึกษา ชั้นปีสี่ อยู่ห้องที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมา present เกี่ยวกับดนตรีบำบัดเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับ ตามรูปเลยครับซึมเศร้าครับ ครับจากการวิจัยของ นักวิจัยที่ได้วิจัยมานะครับ ได้สังเกตว่าในปัจจุบันเนี่ย คนในโลกเนี่ยในประเทศเนี่ยครับในประเทศในประเทศไทยนะครับมีมีความซึมเศร้ามากขึ้น นะครับ เพราะว่าทั้งใน เรื่องของการเมือง และปัญหาส่วนตัวอะไรหลาย ๆ อย่าง จึงทำให้ คนในประเทศเนี่ยเกิดความซึมเศร้ามากขึ้นนะครับ จากสถิติแล้วนะครับ พบว่า หนึ่งแสนสาม สามหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ จากปี สองห้าห้าหก ที่ผ่านมาผลงานวิจัยนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุก็แบ่งออกเป็นสอง เป็นสองสาเหตุก็คือเป็นมีมีมาจากสาเหตุภาย ภายนอก และสาเหตุภายในของผู้ป่วยนะครับเรามาดูกันที่สาเหตุภายนอกนะครับ สาเหตุภายนอกเนี่ยคือ คือการอย่างเช่นการเราเสียคนที่เรารัก หรือโดนกระทำโดนพูดใส่ร้ายว่าอย่างรุนแรงนะครับ และสาเหตุต่อมาคือสาเหตุที่มาจากภายในร่างกายของผู้ป่วยเอง คือความผิดปกติของร่างกาย นะครับ อาจจะมีความคิดที่อยากฆ่าตัวเองบ้าง นะครับ
ขออนุญาต
นอกจากนี้นะครับ ประเภท ของสาเหตุที่มีของผู้ป่วยที่มีอาการซึมเศร้าเนี่ยสาเหตุของผู้ป่วยที่มี มาจากภายในเนี่ย แบ่งได้สองประเภทครับคือหนึ่ง พบ การซึมเศร้าเพียงอย่างเดียว และสองกลุ่มประเภทซึมเศร้าที่มีความผิดปกติจนเกิดอาการที่ คือแบบอยากฆ่าตัวตายเลยครับ อ่ะต่อมานะครับ เขาก็ได้วิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาการซึมเศร้าในวัยเด็กว่ามีอาการยังไงผลเป็นยังไงมาดูใน ในกรอบที่ผมทำมานะครับ ก็คืออย่างแรกเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับครอบครัวกับพ่อแม่เป็นเป็นเป็นอย่างมาก พอพอพอครอบครัวนี้แตกแยกปุ๊บ เด็กก็มีอาการเสียใจในอารมณ์เสียใจก็จะมีแบบว่า หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี ไม่มีสมาธิ อยากแยกจากตัวเอง ทีนี้การไม่มีสมาธิเนี่ยทำให้ส่งผลถึงการเรียนของเด็กทำให้เด็กเนี่ย มีการเรียนที่ต่ำลง นะครับ นี่คืออาการอาการของเด็กที่เกิดอาการซึมเศร้าว่ามีสาเหตุยังไงและผลกระทบเป็นยังไงนะครับ ต่อมาในวัยผู้ใหญ่และวัยรุ่น ในวัยรุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะพบเป็นความวิตกกังวลมากกว่าอย่างเช่นการเรียนบ้างเกรดอาจจะตก เกรดอาจตกความรักไม่สมหวัง นะครับ และอาการที่สังเกตเห็นก็คือ ดื้อไม่เชื่อฟังก้าวร้าว มีอาละวาดบ้างนะครับ จากการวิจัยแล้วผู้วิจัยพบว่า ผู้หญิงเนี่ย มีความซึมเศร้ามากกว่าผู้ชายเป็นสองเท่า เพราะว่าหนึ่งคือไหนจะมีครรภ์ นะครับ ไหนการมีประจำเดือนแน่นอนผู้หญิงทุกคนเป็นก่อนมีประจำเดือน วีนแตกทุกครั้งมีอารมณ์ อารมณ์โมโหนะครับไม่ใช่อารมณ์ แล้วก็ภาวะหลังคลอดอะไรหลายๆอย่างผู้หญิงนี่จะมีเยอะมากกว่าผู้ชาย ส่วนวัยผู้ใหญ่นะครับ
พูดอีกก็ถูกถีบเฮ้ยถูกถีบ
ก็เกิดจากความเครียด อย่างเช่น เป็นหัวหน้าครอบครัว
สันทำไมส่งอันนี้อ่ะ
นะครับ เราก็ต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างเช่นรับผิดชอบลูกอ่าค่าเทอมลูก
นี่เขาส่งอันนี้ก็ให้มา
โน่นนั่นนี่อะไรหลายอย่าง เช่นเงินเดือนพอไหมผ่อนรถผ่อนบ้านพอไหม
แล้วแมท
นะครับ
เขียนรหัสยัง รหัสแล้วที
ส่วนมากในกลุ่มนี้อาจจะมีอารมณ์แบบเครียดมากจนแบบเกิดอาการซึมเศร้าจนจนสิ้นจุดจุดสุดท้ายคืออยากมีคิดฆ่าตัวตายนั่นเอง นะครับ หรือบางคนอาจจะ หาสุรามาดื่มบ้างนะครับ หาอะไรที่แบบให้ตัวเองหลับๆไปซะตื่นมาก็เจอวันใหม่ ต่อมาครับอาการซึมเศร้า ในวัยผู้สูงอายุ ก็จะเป็นอาการของผู้ป่วยที่มี ความซึมเศร้าอย่างเช่นร่างกายอ่อนแรงบ้างลูกหลานไม่มาเยี่ยมบ้าง จึงทำให้รู้สึกว่าเออเราไม่มีความสำคัญใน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 ครอบครัวเลยเราถูกถูกแบ่งแยกออกเราเราไม่มีความสำคัญเลยอะไรนี้เขาอาจจะมองเราแก่อะไรครับคือเป็นอาการของผู้ป่วยในผู้สูงอายุนั่นเอง นะครับผม อ่ะต่อมามาดู วิธีการบำบัดของการซึมเศร้าโดยใช้ดนตรีเขาทำเป็นยังไงอย่างเช่น พา คนแก่มานั่งเล่นดนตรีด้วยหรือว่าคนแก่ร้องเพลงเราเล่นดนตรีไป อย่างนี้อย่างเช่นใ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 นโรงพ พยาบาลเขาก็จะจัดพื้นที่แสดง ให้นักดนตรีมีจิตอาสามาแสดงให้ผู้ป่วยฟังก็เออเขาก็เชิญไปอีกอย่างเช่นโรงพยาบาลมหาราชอย่างเงี้ยครับเขาก็มีพื้นที่จัดแสดงทุกวัน ต่อมา ดนตรีมีผลต่อจิตใจและอารมณ์ คือการได้ยิน การได้ยินเนี่ย การได้ยินคือการการได้รับรู้ไม่ให้ได้ทำเกิดความรับรู้สิ่งที่เกิดในงานดนตรีเพียงอย่างเดียวขนาดนั้นอย่างเช่นก็คือ เวลาเราฟังเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออมันมีเสียงอะไรบ้างมีเสียงนกนะ มีเสียงพิณ เสียงกีตาร์เสียงเบสนะครับ ส่วนการฟังผู้ฟัง อาจจะไม่รับรู้อาจจะเป็นการฟังที่แบบว่าฟังผ่าน ฟัง แค่นั้น นะครับ แล้วก็ จุดสำคัญก็คือเขาบอกว่าเสียงของดนตรีเป็นสื่อที่มีคุณค่าในการสร้างอารมณ์และความรู้สึก เสียงดนตรีสามารถช่วยผ่อนคลายเครียดผ่อนคลายความเครียดและความกังวลที่เกิดขึ้น การได้ฟังดนตรีอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีต่อวันนะครับจะช่วยให้ระบบการเต้นของหัวใจและระบบอื่นๆในร่างกายทำงานดีขึ้น และสามารถช่วยให้มีสมาธิ มากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ผลงานวิจัยเขาทำออกมา อ่าต่อมานะครับเรามาดูว่าดนตรีเร็วดนตรีช้าดนตรีปานกลางเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อจิตใจเรายังไง นะครับ เพลงที่มีอัตราจังหวะที่บีทประมาณหกสิบนะครับ จะถือว่าเป็นช่วง ได้ยินเสียงเพลงอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกผ่อนคลายที่สุดนะครับในจิตใจของเราส่วนต่อมา บีทประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ย จะทำให้สมองส่วนที่มีการสร้างความคิดเนี่ยครับ ในเรื่องของเหตุผลตรรกะวิทยาศาสตร์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ส่วนเพลงเร็ว บีทร้อยถึงร้อยยี่สิบเนี่ย จะสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ นะครับจะทำให้จังหวะมันก็จะมีเป็นจังหวะที่เราอารมณ์ให้ตื่นเต้นคึกคัก ฟังแล้วมันดูสนุก นั่นแหละครับ โอเคครับการบรรยายของผมในเรื่องของดนตรีบำบัดเกี่ยวกับผู้มีอาการซึมเศร้าขอจบเพียงนี้ครับขอบคุณครับ